วิธีการอัดแบบนี้นะครับผมจะทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอคลิปวิดีโอนี้จบโอเคจบแล้วนะครับ แล้วก็ ขึ้นนะครับ แล้วก็ไปที่แอป Line Camera นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็เลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้ผมทำไปแล้ว แล้วก็ เราเข้ามาก็จะเป็นการขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการทำหน้าปกครับมาเราเปิดมาเจอหน้าปกแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเราขึ้นเลื่อนขึ้นแบบนี้ครับ มันก็จะให้รูปเรามานะครับ อันนี้ผมทำไว้นะครับ ไม่ครับเป็นรูปเท่ๆแบบนี้เลย อันนี้กีฬาสีโรงเรียนผมนะครับ เห็นไหมอันนี้ผมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสอนทำนะครับ สอนทำแล้วก็เราจะใช้รูปผม Free Fire นะครับ ก็เราจะใช้ Free Fire นะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ เลือกในการอันนั้นนะครับ เราก็จะ สามารถปรับได้ตามหลายขนาดเลยนะครับ ผมก็จะเอาแค่นี้นะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็กด แล้วก็ เป็นการทำอะไรอ่ะ นี่ครับ พิมพ์ข้อความไปเลยนะครับ อันนี้เราจะพิมพ์ว่า ต่อไปได้เลยนะครับ เล่นเกม Free Fire นะครับ นี่ครับผมมันก็จะเราจะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับผม นะครับเราสามารถปรับใหญ่ปรับเล็กได้เลยนะครับ ตามใจชอบเรา
พี่นนท์ครับ พี่นนท์
ส่วนผมนะครับ ก็จะปรับประมาณนี้
หาแล้ว
ก็ต่อไปขอบนะครับ
พี่นนท์พี่นนท์
ขอบก็จะประมาณนี้นะครับ
นะครับ
อะไร
เขย่าแล้วมี ฟอง เมียหนึ่งเมียสองกับพร้อม โอเค
ไปนู่น
ทำไมอะ
ไปนู่นพี่ถ่ายคลิปอยู่โอ้ย นี่นะครับแล้วก็เมื่อกี้ขาดช่วงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับแล้วก็กดตรง นี่นะครับ กดถูกต้องตรงนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับแล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับ บันทึกครับแล้วเราไปดูรูปกัน โอเคครับ เราไปดูรูปในแกลเลอรี่เรากันนะครับ นี่ครับ แต่เป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิดีโอที่เราอัดมาเมื่อกี้ครับ โอเคครับ ก็ขอจบเป็นแค่คลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ